จัดอันดับห้าแบรนด์ที่พอกผิวที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม คลิปนี้บอกเลยว่า no spon ตัวนี้จะให้ความขาวที่แบบเชื่อยังว่าขาวจริงอืมขาวจริงๆแม่ เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆใน TikTok คือให้ความขาวที่ดูขาวขึ้นจริงๆในระดับหนึ่งนะครับทุกคน ตัวที่สองเคยเป็นอันดับหนึ่งมาก่อน ปังขาวไหมมันคือสีขาวแม่ มันจะเป็นขาวๆแบบเป็นกระจุกกระจุกอะทุกคน คือตัวเนี้ยพูดตรงๆนะข้อเสียเยอะติดฉ่ำมีความเหนียว เกลี่ยยากติดขนติดร่องนิ้วไปติดแต่ทำไมชอบ เฮ้ยขาวมาจากไหนหรอ ดูขาวจริงๆอะเห็นปะดูมือดิผิวโยชิอะ
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน สวัสดีหมด สวัสดีล่ะสวัสดี everybody ครับทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนเป็นไงวันนี้ทรงผมเป็นไง คือจริงๆไม่ได้จะเป็นลุคหรือแบบตั้งใจอะไรนะทุกคนนะ แต่คือแบบเรื่องของเรื่องคือแม่แต่งอะเขาไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งของศิลปินคนหนึ่งอะให้เราเล่นๆก่อนว่าผมทรงเนี้ยคิดว่าจะเหมือนใคร <laughs> มันชัดมากเลยใช่ปะมันชัดมากเลยใช่ปะ เทพนาจา เฮ้ไม่ใช่ <laughs> มันคือทรงผมเดียวกับแจ็คสันหวังฮะแล้วนี่คือแจ็คอะไรแจ็คสิ้นหวังสิ้นหวังเฮ้ วันนี้นะครับทุกคนอย่างที่คุณเห็นหน้าปกคลิปกันอยู่แล้วนะครับแต่จะมาทำคลิปคลิปหนึ่งซึ่งคลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่รู้ว่าหลายคนรอคอยหรือเปล่านะครับทุกคนแต่จะคิดว่าผลสรุปแล้วแหละแล้วนี่มันคงจะไม่มีอะไรที่มันแบบปังกว่านี้แล้วแหละเออหรือจะมีปะเดี๋ยวคนจะรอก่อนอืมงั้นปิดคลิปนี้แล้วกัน ล้อเล่นวันนี้เป็นคลิปจัดอันดับห้าแบรนด์ที่พอกผิวที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ใช้บ่อยใช้วนใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ใช้ใช้ใช้อยู่งั้นมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดหรอกนะเอาจริงๆแต่ว่าเอาว่าตั้งใช้อันไหนบ่อยที่สุดแล้วกันหลายคนคงจะเดาออกคือห้าอันดับก็ไปซื้อกันเอาเองหรือซื้อทุกอันเลยก็ได้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม หลอดแล้วกันถ้าไหนที่ซื้อซ้ำอะให้คุณไว้วางใจได้เลยว่าดีมาก โอเคมาที่อันดับที่ห้าก่อนไม่เสียเวลานะครับทุกคนรำคาญผมอันนี้ว่ามันเข้าตาเห็นว่าอ่ะ อันดับที่ห้านะครับทุกคนคือแบรนด์ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วหรือไม่รู้จักกันดีอยู่แล้วหรือไม่รู้จักใช่ไหมอันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่จะใช้บ่อยในช่วงช่วงหนึ่งนะครับทุกคนแต่เสียงเดียวคือมันไม่ค่อยกันน้ำแต่ความธรรมชาตินี่ต้องให้แบบให้นะแบรนด์นี้คือแบรนด์ของคุณโมมีนาครับเด้ดึงเด้ดึง ใช้บ่อยมากๆจริงๆทุกคนแล้วก็ในช่วงหนึ่งนะใช้บ่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายเว้ยทุกคนเป็นครีมตัวหนึ่งที่มันคือครีมเลยอ่ะมันคือครีมแบบครีมทาผิวอะ texture นึกไม่ออกนี่เหมือน texture ครีมทั่วไปอย่างนี้เลยครีมทาผิวอย่างนี้เลยซึ่งพอเป็น texture อย่างเงี้ยข้อเสียของมันคือมันไม่กันน้ำทุกคนไม่กันเหงื่อไม่กันน้ำแต่ผิวเนี่ยโอ้โหโคตรจะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติมากๆเอางี้ดีกว่าคือโคตรจะธรรมชาติดีกว่าแล้ว ซี พี ของเขาเนี่ยก็จะให้มีความปรับผิวที่มันดู tone up ใสนิดนึงใครอยู่ห้องแอร์ไปเที่ยวห้างกับแฟนหรือว่าไปโรงหนังดูภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่เอาตัวนี้ไปได้เพราะไม่ค่อยจะติดเบาะด้วยนะครับทุกคนอืมหลายคนจะชอบด้วยราคาที่ดูย่อมเยานะครับทุกคนแล้วก็เข้าถึงง่ายแต่พูดตรงว่าข้อเสียของเขาอย่างเดียวที่รู้สึกว่ามันแอบเป็นข้อเสียนิดนึงนะคือน้องแอบมีแพ็กเกจที่ดูเป็นแบบตลาดตลาดนิดนึงไม่ได้บูลลี่นะไม่ได้หมายความไม่ดีนะแต่คือถ้าทำแพ็กเกจดีๆกว่านี้ต้องว่าอาจจะแบบแบรนด์อาจจะแบบฟุบได้เยอะกว่านี้แต่ว่าต้องว่าเขาจะเป็น fast แบบ fast shopping fast แบบมาขายรวดเร็วขายหมดแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้มีขายต่อนะครับเพราะตั้งดูเนี่ยมีกระแสดราม่าด้วยเกี่ยวกับแบรนด์ของคุณโมมีนานะว่าบางคนขายไม่หมดเลยมาปิดแบรนด์เร็วเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมั้ง อืมเอาว่าตัวที่ห้าก็สรุปจบแบบรวดเร็วนะครับ ห้าแบรนด์ที่พอกผิวที่ดีที่สุด มาถึงแบรนด์ที่สี่นะทุกคนแบบรวดเร็วแบรนด์ที่สี่เนี่ยคือแบรนด์อะไรเอาจริงๆแบรนด์ที่สี่หลายคนอาจจะคุ้นหรือไม่คุ้นหรือคุ้นนะหรือว่าไม่คุ้นจริงๆต้องชอบติดตลกเกินเพราะ
ตลกปุ๊บมันก็กลายเป็นคนดูดูอ่อนเลยแต่ตอนนี้กำลังทำให้ตัวเองดูดี
แบบดูแบบเป็นดารามันต้องแบบ <laughs> ก็กูไม่ใช่ดารา แบรนด์ที่สี่เรามีอยู่จริงนะครับทุกคนแล้วก็ใช้มาประมาณ สองถึงสาม หลอดแล้วนะอันนี้คือนี่ครับทุกคนโบนัสคิสซีซีครีมเอาจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะดีประมาณหนึ่งนะครับทุกคนถึงแม้ว่าเนื้อน้องเขาจะเป็นครีมแบบครีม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 จริงๆแต่ทุกคนเชื่อว่าทุกครั้งที่ทาไปเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายมากๆอ่ะสมมตินี่นะผิวนี่นะดูนะเบิบเบิบเบิบเนี่ยเหมือนทาครีมเลยพอเนื้อน้องแบบมีความแบบละมุนประมาณนึงทุกคนดูดิเนี่ยขาวละแล้วตัวที่เลือกมาเนี่ยบอกตรงๆไม่ติดขนนะอ่ะนี่ดู และนี่ดู คือขนาดนี้ฝั่งนี้พอกแล้วด้วยนะแต่ฝั่งนี้เห็นปะก็ดูกระจ่างใสขึ้นประมาณนึงเห็นปะ อืมซึ่งทาเหมือนครีมได้ไม่เหนียวเนอะหนะมีความแบบทาไปแล้วมันสบายผิวจริงๆแบบคือเนี่ยตั้งจริงตั้งชอบนะถ้าเกิดถามว่าตัวไหนเกลี่ยง่ายที่สุดตั้งรู้สึกว่าอันเนี้ยกับอันดับก่อนหน้าและต่อไปนี้นั่นแหละเกลี่ยง่ายไอ้มันจะ spoil ทำไมล่ะเอาว่าตอนนี้ทุกคนมันสามารถเกลี่ยง่ายแล้วก็แพ็กเกจถือว่าแพ็กเกจสวยนะเอาจริงเนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นสกรีนนะครับทุกคนแล้วก็มีความแบบ feel จะเหมือนแบบคลินิกเอาพูดง่ายเหมือนคลินิกอันนี้คือแบรนด์โบนัสคิสซีครีมเราควรจะไม่ค่อยรู้จักหรือเปล่าหรือรู้จักไม่รู้เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับทุกคนเนื้อจริงอะทาไปดูมีความผิวสวยเลยที่สำคัญคือมันกันน้ำได้ดีประมาณนึงนะเลยขึ้นมาเป็นอันดับสี่ถามว่าใช้ตอนไหนบ่อยที่สุดตอนที่แบบใช้ชีวิตระหว่างวันทุกๆวันอะไรเงี้ยแต่ชอบเอาอันนี้กับเบอร์หนึ่งเรือนี้กับเบอร์สามเรือนี้กับเบอร์สี่ผสมกันอันนี้จะเป็น base ที่เอาผสมบ่อยที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบแบบ feel แบบผิวธรรมชาติทาได้ทุกวันไปแบบไปโรงเรียนไปทำงานในห้องแอร์อะไรก็เชียร์เชียร์เชียร์ตัวนี้นะครับเอาจริงๆตอนนี้ก่อนจะไปอันดับสามขอเมาส์นิดนึงได้ป่ะแกขอแวะนี่ตอนนี้เนี่ยตังกำลังกินอันนี้อยู่ทุกคนไปช่วยทดสอบนะเป็นกำลังใจให้ด้วยใครเคยกินตัวนี้เนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยเผื่อว่าจะได้เขาเรียกว่าดักว่าเออมันมีอะไรหรือเปล่าหรือมันมีอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยตังจะได้รู้เอาไว้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับการกับนี้ก็ยังกินอยู่นะ แอบแวะนิดนึง ห้าแบรนด์ที่พอกผิวที่ดีที่สุด และแบรนด์อันดับที่สามนะครับอันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆใน TikTok เชื่อว่าทุกคนรู้จักชายหญิงรู้จักคุณป้าคุณยายรู้จักแบรนด์นั้นคือแบรนด์ราชิทาดาดา นไม่ได้จ้างนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่า no spon ก็ใช้จริงๆอ่ะจะให้บอกว่ามีสปอนได้ยังไงล่ะครับ แต่ว่าเนี่ยแอบกลืนกับพื้นหลังไปหน่อยเนาะขอโทษด้วยนะราชี คือราชีเนี่ยบอกตรงว่าแอบ fail ที่ว่าแอบโปร่งแสงไปหน่อย คือขวดใหญ่มาก แต่ว่าพอตั้งเปิดบล็อกเทบึบเอ้าลมข้างในเป็น feel ลม แต่ว่าปริมาณเนี่ยก็ให้ แปดสิบ กรัมก็ถือว่าเยอะนะทุกคนนะ แต่เพียงแต่ว่ามันแบบมันดูลมๆนิดนึงอะแล้วก็สิ่งที่ตั้งไม่ชอบอันเนี้ยแบรนด์อย่างหนึ่งคือทุกคนดูนะ มันเละแทะไปหมดคือจริงๆถามว่าทุกแบรนด์ก็เลอะเทอะ feel feel เดียวกันได้แหละ แต่อันเนี้ยมันแอบแบบบางทีมันปุ้งบางทีมันปุ้งอ้าวช่วยด้วยมันอยู่ในสงครามโลกแอบปรับแพ็กเกจให้นิดนึงได้ไหมรู้ให้มันเล็กกว่านี้นะบางทีมันปุ้งปังปุ้งปังอะแต่คนใน TikTok คือชอบมากเอาจริงๆคือคนใน TikTok เนี่ยจะมีประเภทที่แบบว่าใช้จริงกับทางแบรนด์เนี่ยแบบบอกว่าให้ใช้จริงหน่อยคืออันนี้ต้องดูให้ออกกันนะบอกก่อนพยายามจับสังเกตนี่จะสอนวิธีการจับสังเกต <laughs> ดูท่านั่งด้วยเดี๋ยวท่านั่งคือมาแล้วจับสังเกตยังไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยสปอนอันเนี้ยของจริงหนึ่งเลยนะคนที่ใช้จริงๆอ่ะเขาจะไม่มี keyword เยอะแต่มันก็ต้องแยกโยนอีกทีอย่างบางคนที่แบบขายเก่งมากๆเขาจะมีความแบบจับฉันไม่ได้หรอกแต่คนที่ขายเนี่ยฟังนะอันนี้คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยว cut shot ด้วยตัดไปลงแนวตั้งงี้ปึ้งอัพโหลด TikTok ตัวนี้ใช้ดีมากเลยอะแกเคยใช้กันเป้าหูผิวขาวมากเลยเนี่ยแล้วมันดีมากเนี่ยมันก็แบรนด์ราชีมันดังมากคออยากลองลองหน่อยสิแต่หลังๆมาเริ่มมีความแบบด้วยส่วนผสมที่มันมีวิสเวอร์อีทีอีกโอเฟรชอินฟอร์ดิสอินทรอดิฟินอินทรอดิฟินอิสอันทรอนดิสอินออดิฟินอิส and the high yalon this and the whole for a f คือถ้ารู้เยอะขนาดนั้นอะคือเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็ศึกษาอย่างละเอียดถ้าคนอิงพูดแบบพอ make sense อยู่แต่ถ้าคนทั่วไปที่รู้สึกลึกขนาดนั้นอะเขาอาจจะศึกษาแหละแต่บางคนก็แบบคือมันรู้ลึกเกินรู้เลยว่าอืมแล้วพยายามดูเลยถ้าในช่วงนั้นนะเลื่อน feed เจอเลื่อน feed เจอเลื่อน feed เจอ ได้รับประมาณหนึ่งคือบางคนก็แยบยลที่แบบว่าใช้เหมือนจริงมากจริงๆถามว่ามีสปอนมันไม่ได้แย่เลยนะเว้ยแต่ว่าถ้ามันดีจริงตั้งรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดเขาพูดว่าอันเนี้ยใช้แล้วแบบผิวสวยมากเลยครับทุกคนแล้วมันแบบไม่วอกเกินแต่มันวอกเกินในคลิปอะอันนี้ต้องรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าตรงกับที่เขาเคลมด้วยตรงกับที่เขารีวิวด้วยแบบไม่ได้เมคขึ้นมานะ อันเนี้ยควรจะชื่นชม อ่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อตัวนี้กันหน่อยสิ่งที่ชอบตัวนี้เลยที่สุดเลยคือเนื้อเป็นเนื้อแบบเนื้อเนื้อจริงๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้คือเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อแบบออกครีมครีมจริงๆทุกคนดูนะ เนี่ยเนื้อน้องก็จะออกเป็นสีแบบครีมครีมนะครับทุกคนเห็นปะซึ่งข้อดีของการเป็นครีมแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งในที่บอกเลยแม่งเกลี่ยง่ายเป็น base ได้ base หมายถึงอะไร base หมายถึงผสมกับตัวอื่นได้ทำให้ตัวอื่นทำให้แบบครีมที่มันเหนียวเหนียวแต่มันดีเนี่ยมันกลืนพูดเหมือนจะ spoil เข้าตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองตัวเนี้ยคือทาปุ๊บเนี่ยทุกคนทาเหมือนครีมเลยเว้ยทุกคนต้องยอมรับการเกลี่ยง่ายของราชิหรือว่าราชิเกลี่ยง่ายและให้ผิวที่ดูธรรมชาติจริงๆถึงแม้ว่าสีเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นสีเนื้อที่เหมือนแบบเป็นสีของอ่าอะไรนะรองพื้นแต่ว่าสังเกตว่าผิวมันดูแบบเนี่ย ถ้าสังเกตว่าตอนแรกที่เราทาตัวน้องโบนัสไปเนี่ยทุกคนมันก็จะมีความใสบนเนื้อแต่ตอนนี้จะให้ความขาวที่แบบเชื่อยังว่าขาวจริง ขาวจริงๆแม่คือให้ความขาวที่ดูขาวขึ้นจริงๆในระดับหนึ่งนะครับทุกคนเอาตรงๆว่าแตงใช้มาประมาณสองหลอดแล้วดีมากเลยแหละทุกคนแล้วก็แพ็คกลุ่มแพ็กเกจเลยต้องบอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องคุณเล่นส่งเล่นสีเลยคือแบบจะไปกับแสงสีอะ
กับปีกที่สวยๆให้เหมือนพี่เสื้อ
ล่าสุดมีคอมเมนต์คนนึงบอกว่าชอบที่ว่า energy อ่ะไม่ตกเลยตั้งแต่แรกยันจบ เออทำไมเออทำไมวะ ตัวนี้เป็น base หมายถึงว่าสามารถใช้ร่วมกับทุกตัวได้แล้วดีมากๆนะครับทุกคนนะเหมาะกับงานไหนบ้างโรงเรียนต้องว่าได้นะจริงๆอ่ะไปห้างไปตรงที่ไม่ต้องมีเหงื่อเยอะมากเอ้ยมีเหงื่อเยอะจริงก็ได้นะเพราะเนื้อเขาไม่ได้แบบหนา texture หนามากนะครับทุกคนนะให้ไปอันดับสามแล้วตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะครับเออก็โอเคนะทุกคนชอบตัวนี้หรือเคยใครใช้ยังไงหรือไม่ดียังไงคอมเมนต์ไว้เลยนะครับทุกคนเรามาอ่านกันตัวที่สามไปแล้ว ห้าแบรนด์ที่บอกที่ดีที่สุด ตัวที่สองดีกว่าจริงๆแล้วว่าตัวที่สองเคยเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนตอนนี้มันบึ๊บลงมาแล้วอันเนี้ยโชคดีมีชัยไปกว่าครึ่งคือโชคดีมากที่ฉันยังไม่ได้ทิ้งแพ็กเกจน้องเลยก็ยังคงใช้อยู่เฮ้ยใช้สี่หลอดนี่คือไม่ธรรมดานะปกติ Superthankky เนี่ยมันจะมีคน
ส่ง item นะ item นี้มาให้ลองเสมอเสมอ
มีคนส่งมาให้เราเยอะมากเราแทบจะซื้อเองน้อยมากๆจริงๆเว้ยถ้าไม่ได้ชอบมากๆนะแต่นี่เป็นหนึ่งตัวที่แบบซื้อเองทั้งหมดเชื่อปะไม่มีสปอนเซอร์เลยอันนี้คือดีๆของคุณเจนนี่นะครับเอาจริงเพิ่งรู้เขามีดราม่านะทุกคนคือแบบบางคนยังขายไม่หมดแบรนด์ไม่ทำการตลาดต่อนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือแบรนด์เนี้ยกับแบรนด์ของคุณโมมีนาเนี่ยต้องว่าเป็น feel คล้ายๆกันคือแบบมาไวไปไวหมดแล้วหมดเลยขายตัวแทนจำหน่ายไปทำการตลาดปึ้งนึงถ้าตัวแทนจำหน่ายไม่กระตือรือร้นไม่เวอร์ไม่ขายไม่อะไรก็อาจจะขายได้ยากแต่ถ้าเกิดกระแสเขามาคือเขามาจริงๆนะแล้วก็ขาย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 กันแต่บางคนขายไม่ได้เลยปุ๊บเขาขายกันหมดแล้วปึ้งปึ้งปึ้งพอตัวเองมีของเหลืออยู่ปึ๊กเจ้าของแบรนด์ไม่ทำการตลาดแล้วปั้งตัวแทนทำไงอะ ต้องไงต่อพี่อ๋อหนูขายหมดแล้วจ้าเขาก็ไม่ได้มาสนใจแล้วพูดตรงนะเพราะนั้นต้องรู้สึกว่าการขายของตัวแทนสมัยเนี้ยมันมีทั้งข้อดีและไม่ดีนะทุกคนนะก็ต้องศึกษาให้ดีอันนี้อาจจะไม่ลง detail ให้ฟังนะครับแต่พูดถึงตัวสินค้าซึ่งแตงซื้อในราคาสองร้อยกว่าบาทเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ขายอยู่เก้าสิบเก้าใครตำได้ก็รีบไปตำพูดเลยบอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยมีความเป็นขนมความเป็นอะไร feel แบบแปะแปะนั่นแปะนี่แต่แอบรู้สึกว่านี่ถ้ามันหมดแล้วอะก็แอบแบบเสียดายนะจริงๆเนื้อเขาน้องเขาเหมือนดีดีฟินที่ตั้งเคยใช้เว้ยดีฟินคือเป็นตัวนี้เมื่อก่อนตัวนี้ตัวนี้เยอะมากๆจนหมดอายุไปส่วนตัวนี้เนี่ยมาใหม่ต้องพูดเลยว่าเนื้อเหมือนกันเดะโรงงานออกจากคนละอันแต่ว่าสูตรมีความใกล้เคียงกันแน่นอนเหมือนกันเลยกงกินเหมือนกันเดะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อว่าเนื้อเป็นสีขาวเลย ปังขาวไหมมันคือสีขาวแม่ตัวนี้ขาวจริงแล้วก็ต้องพุ่งตรงๆนะเกลี่ยยากประมาณนึงเนี่ยพอเนื้อจากตัวเป็นน้ำปุ๊บใช่ปะเนื้อจะกระจุกอยู่แค่ตรงเนี้ยแล้วก็จะแบบไม่ค่อยไปอะไรเงี้ยทุกคนมันก็จะแบบต้องพยายามรีบๆถูอะถ้าคุณทิ้งไว้นานปุ๊บติดเลยตรงนั้นอันเนี้ยถ้าทุกคนเคยได้ยินอ่ะที่พอกผิวน้ำแตกนะอันเนี้ยคือเหมือนเหมือนเลยทุกคนคือยิ่งพอกทับยิ่งขาวเอางี้ดีกว่าอ่ะเห็นปะเนี่ยคือเห็นชัดเลยนะว่าขาวแล้วที่สำคัญคือมันติดขนค่อนข้างน้อยนะทุกคนต้องชอบมากแล้วใช้แบบบ่อยมากส่วนใหญ่ต้องจะใช้ผสมกับเนี่ยครีมซิต้านะครับอันนี้กับดีดีครีมตัวนี้ผสมกันผิวดีมากผิวแบบผิวสวยแล้วอะคือแบบผิวสวยอะผิวไม่ดูขาวแบบขาววอกขาวอะไรเงี้ยกันน้ำดีมากติดเบาะติดสีดำติดอะไรเงี้ยน้อย มากๆนะถ้าเทียบกับอันดับหนึ่งอะคืออันดับหนึ่งคือติดเวอร์จากให้เป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำนะแต่เราอันดับหนึ่งจริงๆต้องเขาพูดเลยว่าต้องชอบอันดับหนึ่งแต่อันดับนี้ด้วยความที่ว่าพอเนื้อเป็นเนื้อที่เป็นน้ำๆมากเกลี่ยยากแต่ถ้า everyday นะผิวที่ธรรมชาติอันนี้สู้อันดับหนึ่งได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทาคงทาคอเดียวๆไม่รอดสมมติอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยต้องถูกอย่างงี้นะแบบ มันจะเป็นขาวๆแบบเป็นกระจุกกระจุกอะทุกคนซึ่งพอถูปุ๊บก็เกลี่ยแอบแบบยากนิดนึงเลยต้องผสมครีมไปด้วยนะครับทุกคนนะก็เป็นหนึ่งตัวที่ไม่รู้ว่าซื้อทำไมหลงหลงรักขนาดไหนแต่คือซื้อแบบเยอะมากจริงเราซื้อเองนะสาบานไม่มีสปอนเซอร์ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสปอนเซอร์หรือเจ้าของแบรนด์เห็นแล้วไม่มีของเหลือก็ส่งมาได้นะครับอันนี้ยินดีเลยเพราะว่าชอบเหมือนกันนะครับของดีๆของคุณเจนนี่คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะเอาคลิปไปใช้เลยนะครับเดี๋ยวช่วยช่วยขายหนึ่งช่วงแล้วกันเอาตัดตัวนี้ไปใช้โอเคปะพร้อมนะทุกคนพร้อมไหมอัดนะอัดหน้าจอนะอัดหน้าจอดีดีเจนี่ตัวนี้นะครับราคาปกติเนี่ยสองถึงสามร้อยบาทเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาทผิวสวยมากเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับผสมกับครีมที่ตัวเองมีอยู่แล้วค่อยๆเกลี่ยไปที่ผิวเกลี่ยง่ายมากๆนะครับทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะครับแล้วก็ไม่มีความแบบเปียกๆฉ่ำๆตากตากแดดอะไรเงี้ยไม่เลยนะเฮ้ยอันนี้ลืมพูดเลยว่ามันตากแดดแล้วมันก็ยังเป็นผิวเราอยู่นะดูมีเสียงปะ เนี่ยนี่คือข้อดีเว้ยขอให้ขายให้หมดไวๆนะครับห้าแบรนด์ที่บอกผิวที่ดีที่สุด และ is the number one is winner คือตัวเนี้ยพูดตรงๆนะข้อดีอ่ะมีอ่ะมีแต่ข้อเสียเยอะเยอะเลยแหละติดเบาะรถไหมติดติดช้ำเหนียวเนอะหนาไหมมีความเหนียวเกลี่ยยากไหมเกลี่ยยากติดขนติดร่องนิ้วไหมติดแต่ทำไมชอบ ไม่รู้ว่ะไม่แล้วไม่ใช่ทุกอันที่จะชอบเลยนะอันเนี้ยซื้อเองซื้อเองซื้อเองหมดเลยนะแล้วแกรู้ป่ะคืออะไรรอแป๊บ บ้าไปแล้วอ่ะทุกคนซื้อมาเยอะขนาดเนี้ยนะเยอะไปไหมวะไม่รู้กับตะกี้นะเนี่ย แต่แต่น่าจะซื้อเป็นเบอร์สองนะทุกคนเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะโคตร anti เบอร์นี้เลยอ่ะโอ้โหสภาพอันเนี้ยทุกคนมันจะเป็นสีน้ำตาลเห็นปะถ้าทุกคนจำคำนั้นได้นะแม่งเหมือนรองพื้นเลยเหมือนรองพื้นเลยสีเหมือนรองพื้นเลยอ่ะสีพวกรองพื้นสีพวก cushion เลยเนาะดูดิอย่างที่คนจำได้คือมันเป็นแบบมันเหมือนรองพื้นจริงๆเว้ยซึ่งเราแอบชอบสีขาวทุกคนรู้ไหมทำไมถึงชอบสีขาวตอนนั้นเพราะว่าแต่ก็มีอิทธิพลมาจากดีดีฟินตัวนี้แหละดีดีฟินอะไรไม่ใช่ดีดีฟินนี่หว่าดีดีของเจนนี่อ่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบว่าสีขาวมากๆแต่อันนี้ว่าขาวแล้วนะเจออันนี้ไปอ่ะคือขาวยิ่งกว่าวีนี่อ่ะขาวยิ่งกว่าตา
ขาวค่ะที่พวกกระดาษ เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ นี่ต้องเรียกว่าน้องอะ
ขาวมากคุณต้องมีความขาวประมาณนึงแล้วก็ค่อยบิวไปอ่ะถึงจะขาวขึ้นแต่พอมาเจอนี้เฮ้ยคือเนื้อครีมที่ไปรองพื้นอ่ะวันนั้นลองใช้เชื่อปะเนื้อมันหนามากเลยเห็นปะหนาจริงๆแล้วไปฟิตเนสคือติดติดเบาะฉ่ำแต่ทำไมรู้ปะเราค้นพบเว้ยว่าพอเราลงตัวลงอะไรอย่างเงี้ยผสมกันอ่ะสวยมากเลยแล้วพอต้องลงนะต้องไม่ลงถูนะต้องจะตบอย่างเงี้ย เสียเวลานิดนึงแต่ผิวสวยจริงจริงให้ผสมครีมนิดนึงแล้วค่อยๆตบนะครับทุกคนนะค่อยๆตบตบไปเรื่อย ขาวมาจากไหนหรอดูผิวโยชิอ่ะมันขาวแบบใครก็สู้ไม่ได้จริงๆอะทุกคนคือถ้าคุณไม่ได้ไปสัมผัสกับอะไรนะผิวคุณจะดูแบบมันจะดูออร่าแบบขาวจริงๆอ่ะเห็นปะดูมือดิเนี่ย ถามว่าเวลาโดนแดดอะไรเงี้ยเหนียวเนื้อหนาไหมสำหรับตัวเองนะตั้งเป็นคนที่ไม่ได้เหงื่อออกเยอะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนียวขนาดนั้นนะมันก็มีความแบบหนึบหนึบนิดหน่อยแต่ไม่เหนียวว่าโอ๊ยผิวเนื้อหนาอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นถ้าคุณไม่ลงไม่ลงเยอะมากนะถ้าเสื้อเนี่ยถ้าไม่คุณได้ไปโดนมันอ่ะก็มีสิทธิ์ติดน้อยแต่ก็ติดแต่ที่ให้เป็นอันดับหนึ่งพอรู้สึกว่าผิวสวยจริงๆอ่ะคือแบบพี่ตั้งผิวขาวมากไม่ได้ขาวนี่นี่สิ่งนี้คุณจะไปไหนก็แต่ที่ต้องการแบบมีความเป็นออร่าถ่ายรูปแล้วคืออันดับหนึ่งผิวขาวแบบถ่ายรูปแล้วปึ้งปังขึ้นมาเอาอยู่เสียเวลาเกลี่ยแป๊บเดียวสวยมากราคาเนี่ยอาจจะมีความแรงกว่าอันอื่นๆนะแต่รู้สึกว่าคุ้มค่าใช้แค่นิดเดียวจริงๆแล้วก็ผสมกับได้หมดเลยถ้าอยากให้มันขาวขึ้นหน่อยไม่ต้องเอาอันนี้ผสมกับเบอร์หนึ่งนะเอาอันนี้ผสมกับดีๆของเจนนี่หรือผสมกับครีมนิดค่อยๆบิวก็ได้ยิ่งบิวยิ่งขาวนะมันก็จะดูซีดๆนิดนึงแต่ว่าตังตังชอบแบบนี้มากๆเลยอะสำหรับตัวเองนะและให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกด้วยนะครับทุกคนก็ลองไปดูกันว่าชอบชอบตัวนี้ยังไงบ้างหรืออาจจะมีดีกว่านี้ไม่รู้นะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าชอบจริงๆอ่ะชอบจริงๆอ่ะแล้วก็เบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะเอาไว้ลงเวลาแบบถ่ายรูปหรือว่าแบบต้องการจะให้ผิวมันดูผ่องมากๆอะไรเงี้ยแต่มันต้องเอาอยู่จริงนะอันนี้มันต้องเอาอยู่จริงไม่งั้นมันจะขาวแบบก้าวเลยอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางสั่งซื้อทั้งห้าอันไว้ข้างล่างให้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งที่ตั้งแบบสรุปแบบสิ่งที่ชอบแล้วกันสิ่งรู้สึกว่าเออตั้งชอบการพอกผิวนะเมื่อก่อนรู้สึกว่าแอบอายเหมือนกันที่แบบพอกผิวทำไมอ่ะคือจริงพอกให้มันดีได้มันพอกให้มันแบบมันสวยได้มันมันอยู่ที่เราเว้ยว่าเราจะชอบแบบไหนเมื่อก่อนคือแคร์คนอื่นนะว่าอันนี้ห้ามอันนั้นทำทำไมนู่นนี่นะตอนนี้อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรเว้ยที่รู้สึกว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นหรือว่าเราเริ่มแก่มากขึ้นไม่รู้จะตายวันไหนพูดเลยง่ายๆนะอะไรที่ชอบทำไปเลยไม่ได้เดือดร้อนใครทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้าคุณถูกใจคุณทำเลยแต่ก็ happy นะที่คุณมีความสุขในทุกๆวันที่คุณได้ทำอะไรที่คุณอยากทำมากๆเว้ยเหมือนทำผมทรงเนี้ยให้เมื่อก่อนคงจะแคร์ว่าแบบเฮ้ยคนจะมองว่าเป็นยังไงวะหรือแบบมันไม่น่ารักหรือเปล่าวะหรืออะไรเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกแม่ทำให้ตั้งชอบความน่ารักอะตั้งก็เลยเอาสิ่งเนี้ยมาถ่ายคลิปไม่เป็นไรนี่หว่ามันก็เราชอบอะแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปตังคุณมีความสุขตังก็ถือว่าเออตัง happy มากๆและตังก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ในคลิปตังเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลลบก็ตามและอยากให้ทุกคนติดตามทุกๆคอนเทนต์ของตังนะครับแล้วขอให้ทุกคนแบบ made my day ดีๆมีความสุขทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน หล่อว่ะ